สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Caterpillar นะคะ ช่องที่มีทั้งรีวิวเครื่องเขียนแชร์ไอเดียของ Cookie Scrapbooking Journal Planner Started with me and Kill Lifestyle วันนี้เรามาทำ slide card กันค่ะ ห่างหายจากการทำ card ไปนานนะคะทำซะหน่อยดีกว่านะ แต่ว่าจะให้เป็นแค่ card เฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะเอา card เนี่ยนะคะ แล้วก็แปะไปในไดอารี่ของน้ำหวานนะคะ ซึ่งน้ำหวาน skip มาหลายวันมาก เนื่องจากป่วย เมื่อวานเพิ่งเป็นวันแรกเลยที่เดินได้ปกติทานอาหารได้คล้ายปกติที่สุดแล้วอะไรเงี้ย slide card ของน้ำหวานเป็นประมาณนี้ค่ะ คุณหมีพูกับคุณพิกเลตให้มันดึงพิกเลตมันจะอยู่ในอ้อมกอดพูอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเจาะอีกทีนะคะ แต่น้ำหวานนะยังไม่ตัดเพราะว่าจะได้ระบายสีง่ายๆ ก่อนที่เราจะมาตกแต่งส่วนน้องพูเบร์นะคะ เรามาทำส่วนที่เป็นฟังก์ชันของ card กันดีกว่าค่ะ น้ำหวานใช้ตัวนี้นะคะเป็น card making set ของ Rosie Studio น้ำหวานซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะนานมากแล้วป่านนี้ไม่น่าจะมีแล้ว คิดว่าสีนี้เข้าเลยแหละ อันนี้แหละ วัดไซส์ของตัว card ก่อนนะว่าเราต้องการให้รางมันอยู่ประมาณไหนน้ำหวานคิดว่าประมาณสี่เซนกำลังดี คูณด้วยแปดด้านยาวอะค่ะ เมื่อกี้เราได้แปดใช่ไหมถ้ามีพวกแผ่นรองตัดนี้นะคะ อันเนี้ยเท่ากับหนึ่งเซนอยู่แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ยก็จะได้แปดเซนพอดี คราวนี้ด้านเนี้ยนะคะ เมื่อกี้น้ำหวานวัดว่าหวานจะเอาสี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องพับอย่างเงี้ยฉันก็ต้องเป็นสองเท่า แล้วก็ต้องเผื่อเอาไว้นิดนึงนะคะฉันน้ำหวานคิดว่าน้ำหวานจะทำไว้สักเก้านะคะ สูงขึ้นไปเก้า
ที่น้ำหวานกำลังทำตอนนี้นะคะ คือบากรอยที่เป็นรอยพับค่ะ ขีดเส้นประเส้นแรกที่สี่เซนนะคะ แล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่งถัดไปอีกหนึ่งเซนจากอีกมุมหนึ่งค่ะ
เส้นทึบคือจะตัดนะคะ เส้นประคือเดี๋ยวจะใช้พับค่ะ ส่วนที่เป็นเส้นปะนะคะ อันนี้เป็นด้านคมแล้วน้ำหวานจะใช้ด้านไม่คมนะคะ ในการกรีดนั้น หลายคนเขาจะทำให้เนี่ยมันกว้างๆเยอะๆหน่อย มันจะได้เหมือนดึงได้ไกลๆอะไรเงี้ย คราวนี้เราก็ต้องเจาะช่องนะคะ ในฝั่งที่มีลิ้นหนึ่งเซนออกมาเนี่ยนะคะ วัดลงมาหนึ่งเซน ขีดไปก่อนไม่เป็นไร ขอวัดระยะก่อนว่ามันได้สองเซนเท่ากันทั้งอัน โอเค อันนี้ก็วัดเข้ามาอีกหนึ่งเซนนะคะ เจาะเป็นหน้าต่างเอาไว้ค่ะ ที่เราจะได้มาก็คือแบบนี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะ เป็นส่วนกรอบของมันทีนี้ส่วนที่สองเนี่ยคือจะเป็นไม้เสียบเอาไว้ลากตัวละครสองตัวของเราพุ่งเข้าหากันได้นะคะแล้วอาจจะให้กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ ส่วนความยาวเนี่ยมันต้องเกินแปด แต่ต้องไม่เกินอันนี้เพื่อไม่ไม่ให้มันน่าเกลียดเกิน ยาวสักสิบก็น่าจะได้ ก็ยังไม่น่าเกลียด และส่วนนี้นะคะเรายังจะไม่ประกอบร่างอะไรน้องต่อนะ ปล่อยไว้ก่อน ต้องรอสองคนนี้เขาแต่งตัวกันค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นควันหลงจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่น้ำหวานระบายสีไม้แล้วก็ค้างคายังสนุกอยู่ มีผู้เขาเป็นสีเหลืองเนาะ อันนี้น้ำหวานจะระบายสีแบบทำเป็นเหมือนวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ Layer ที่หนึ่งลงไปแล้วนะคะ วนวนวนแบบเนี้ย layer ที่สองคิดว่าใช้สีเหลืองนี่แหละค่ะ คราวนี้น้ำหวานก็จะเริ่มทำเป็นเส้นขนน้องไปเรื่อยๆ ขีดลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงตรงนี้ก็ต้องจินตนาการนิดนึงอะค่ะว่าแบบตุ๊กตามันขนมันน่าจะลู่ไปทางไหน ถ้าเป็นตัวก็ตรงๆ ถ้าเป็นแขนก็ต้องไปตามช่วงแขนของเขา
จริงๆจมูกมันต้องแหลมกว่านี้นะ แต่น้ำหวานรู้สึกแบบเขียนจมูกแหลมแล้วมันไม่ต่างกับพิกเลตก็เลย <laughs> ลดขนาดจมูกน้อง แต่ให้ดูใกล้ๆกับมันเป็นเส้นๆ เห็นความเป็นเส้นๆเขาไหมคะ น้ำหวานควรจะหาสีออกส้มๆนะ มาแซมน้องหน่อย แต่แบบทั้งตัวก็คงไม่ใช่อ่ะ คงจะเป็นแค่บางส่วน เรียบร้อย เดี๋ยวรีบตัดก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพิกเลตมันจะไม่สามารถเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของหมีพูทากาว อันนี้นะคะเป็น Scotch Glue Stick Permanent Adhesive นะคะ ตัวนี้จะเหนียวแน่นหนึบกว่าปกติน้ำหวานจะแปะบนกระดาษที่แข็งลงมาหน่อยนะคะเดี๋ยวรอเขาหยุดตัวจริงๆจังๆนะคะ แล้วเราค่อยมาตัดอีกรอบหนึ่ง มาพิกเลตตาของเธอ นี่ก่อนที่จะไปทำให้พิกเลตนุ่มฟูนะคะ ชุดของพิกเลตอะค่ะน้ำหวานมองว่าชุดพิกเลตมันคือชุดมันไม่เป็นส่วนหนึ่งของขนขนอะไรเงี้ย ก็เลยจะใช้ตัวนี้นะคะ Monami Color Twin Brush สีชมพูสองตัวนี้ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำแบบขีดทีละเส้น น้ำหวานอะรู้จักโรค depression ครั้งแรกอะค่ะ คือตอนน้ำหวานอ่านนิทานเรื่อง Pooh Bear เนี่ย อียอมันมันมืดหม่นเกินอะจนเราก็เอ๊ยยังไงวะก็บ่นกับแม่ แล้วด้วยความที่หม่าม้าเขาเป็น clinical psychologist เขาก็เลยแบบเล่าให้ฟัง มันมีโรคประมาณนี้อยู่นะจ๊ะลูกจ๋า เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่ต่อให้คนบอกว่าสู้ๆสิทำได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อะคือเขาเหมือนกับสมองรู้แต่ใจไม่ตาม แต่พอโตขึ้นมานะคะ ก็มองอันนึงว่าจริงอยู่ว่าอียอเขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำตัวให้เป็นคนคิดบวกได้ แต่เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในป่า หนึ่งร้อย เอเคอร์ของเขาอะยังพร้อมที่อยู่ข้างๆ แล้วก็ยอมรับอย่างที่อียอเป็น เขาก็เลยมีความสุขเป็น moment เล็กๆของเขาได้ ตอนนี้โตขึ้นมาเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันจริงๆมันไม่ต้องให้เปลี่ยนก็ได้นะ ไม่ต้องหายวันนี้ก็ได้ แค่อยู่ข้างๆ แล้วก็ให้เขารับรู้ถึงคุณค่าของเขาที่เขาเป็นอยู่ที่เขายังเป็น depression และยังคิดลบไม่หายแต่ให้เขารับรู้คุณค่าของเขาในวันที่เขาเป็น แต่ขอให้รู้ว่าฉันน่ะก็ห่วงเธอนะ อย่าถีบจะไปที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะแต่เอาพิกเลตมาแปะเหมือนกันนะคะพิกเลตกับหมีพูนะ เหมือนน้ำหวานกับเพื่อนซีน้ำหวานมากๆเลย เพื่อนหวานก็ตัวเล็กๆเงี้ยนางก็จะขี้กลัว แต่หมีพูเขาจะยังยังมีความอ่อนโยนกว่า ไม่เป็นไรไปกับเรา แต่น้ำหวานนะ ในวัยนั้นในวัยเด็กคือกลัวทำไมลุยลุยลุย ตอนนี้นะคะน้องก็จะกอดกันอย่างนี้ได้แล้วจ้ากอดกันอย่างนี้ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้ำหวานจะประกอบร่าง card เขาแล้วนะคะ ปัญหาคือเดี๋ยวพอเราทำอย่างเงี้ยแล้วพอน้ำหวานดึงอย่างนี้ออก ส่วนเนี้ยค่ะมันจะโล่งเกินนะคะเลยคิดว่าเอาอันนี้นะเป็น washi tape นี่เป็นแบบนี้ ส่วนที่เป็นลิ้นแบบนี้นะคะน้ำหวานจะใช้ double sided tape นะคะของ Croco ข้อดีงามของน้องคือเขาจะมีเป็นปุปุปะปะแบบนี้นะคะทำให้เราสามารถที่จะฉีกได้โดยที่มันไม่ว้าแหว่ง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะใช้เทปตัวนี้กาวสองหน้าแบบโฟมๆอะค่ะ
น้ำหวานก็จะพยายามแปะกระจายกระจายไปนะคะ ให้มันติดตรงขอบขอบของตัวกระดาษ มันจะได้ไม่ไปขวางส่วนที่สองที่เป็นตัวสีดำๆและมีลายจุดตัวนั้นนะคะ แล้วก็จะทำให้มันมีพื้นที่ให้ส่วนที่สองเนี่ยมันสามารถดึงเข้าดึงออกได้สะดวกด้วยค่ะแปะทุกส่วนเสร็จแล้วนะคะ ก็แกะแล้วก็ประกบด้านหน้าด้านหลังได้เลยค่ะ
มันจะมีความนูนๆของตัวซองนิดนึงคราวนี้นะคะก็เอาส่วนที่น้ำหวานบอกว่าเอาไว้เป็นเหมือนตัวให้น้องมันเคลื่อนนะคะ ไว้ข้างใน แปะหมีพูไว้ตรงนี้ ส่วนคุณพิกเลตนะคะน้ำหวานใช้อันนี้ในการยึดน้อง พอดึงดึงดึงมาแล้วเขากอดกัน ฉะนั้น ดูสินี่น้องกอดกันแล้วสบายใจก็เหลือแค่เอาน้องไปติดกับอันนี้นะคะตัวนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Croco รุ่น Smart Tape เหมือนอันเมื่อกี้คือชื่อเดียวกันเลยค่ะ ชื่อ Smart Tape นะคะ ต้องเป็นไส้เป็นเหลืองๆ แล้วต้องหาคำว่า Smart Tape ก่อนนะ ถึงจะมีไอตัวที่เป็นรอยปุๆให้เราอย่างเงี้ย ทับดอกไม้อะเดี๋ยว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 น้ำหวานยังงัดน้องทันไหมเนี่ย เฮ้ยทันทันงัดแค่นี้ก็ยังได้ เดี๋ยวนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าแปะทับดอกไม้มันจะไม่ดีอะ คราวนี้อันนี้ก็มาปิดรอยตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวนะคะน้ำหวานขอ marking เขานิดนึง โอ้น้อง น้องพุ่งกอดกัน น้องพุ่งกอดกัน คราวนี้น้ำหวานจะเขียน quotation ที่พิกเลตกับพูเขาเคยคุยกันนะคะพิกเลตถามพูว่า how do you spell love คือคุณสะกดคำว่า love อย่างไรคราวนี้คำว่า spell นะคะ นอกจากหมายความว่าสะกดคำได้แล้ว ก็ยังเป็นคำว่าร่ายมนต์อะไรเงี้ยได้ด้วย ฉะนั้นหมีพูเขาก็เลยตอบขึ้นมาว่า you don't spell it you feel it คุณไม่ต้อง spell มันหรอก แต่ให้รู้สึกถึงมันจะใช้ Unipropass Window ฝั่งหัวเล็กไม่ค่อยได้ใช้นานและนานๆหยิบมาใช้ที น้ำหวานคิดว่าน้ำหวานจะเขียนคล้ายๆสิ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้อะไรอย่างงี้มั้งว่า someone important is no matter how much you know but how much you care ก็คือสำหรับคนที่สำคัญของคุณแล้วอะมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเราเรียนรู้อะไรขนาดไหนอะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราใส่ใจเขาแค่ไหนมากกว่า ตรงเหมือนที่จับตรงนี้นะคะ จะเอาอันนี้ลงแปะติ๊กเกอร์อีกสักหน่อย ติ๊กเกอร์นี่ก็เป็นของ Croco เหมือนกัน เออวันนี้ Croco เยอะแฮะ และนี่นะคะก็คือ slide card เล็กๆของน้ำหวานนะคะ ที่แบบว่า เอ้ย
ให้คุณพิกเลตเขาพุ่งมากอดคุณหมีพูนะคะ quotation คือเมื่อพิกเลตถามหมีพูว่า how do you spell love หมีพูก็เลยบอกว่า you don't spell it, you feel it ถ้าชอบถ้าใช่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วถ้าใครมี Twitter นะคะ please follow at studyideas underscore ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante contemporary w นะคะ ไอ จี ส่วนตัวของน้ำหวานนะคะ andante underscore pp ค่ะ แล้วก็มี ไอ จี ร้านนะคะ ที่จะมีลงพวกเนี่ยกระจุกกระจิก แต่ว่าสัปดาห์นี้น่าจะไม่มีเลย เพราะว่าน้ำหวานเพิ่งงัดร่างหายป่วยมานะคะ ก็คงจะดองไปก่อน เดี๋ยวจะกลับมา active อีกทีนึงแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ God bless you and may His love fill in your heart.